อยากการเงินดีต้องใช้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงการเงินค่ะ ซึ่งความลับนี้นะคะเป็นความลับของศาสตร์ฮวงจุ้ยและความลับนี้ก็เป็นความลับที่อยู่ในหนังสือชีพมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวที่คุณคาเมดะจูนิชิโร่ได้เคยเขียนไว้นะคะ ความลับในหนังสือนี้มีคนเยอะมากๆนำมาใช้การเงินการงานโชคลาภดีขึ้นมากๆในวันเกิดของเรานะคะ ไม่ว่าเราจะเกิดวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะคะ ก็วันไหนที่เป็นวันเกิดของเราเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่เลยค่ะ และแน่นอนค่ะกระเป๋าสตางค์นะคะ ให้เป็นกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลตามศาสตร์ฮวงจุ้ยจะเป็นใบสั้นหรือใบยาวก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าด้านในของกระเป๋าสตางค์นะคะ มีของมงคลที่จะเสริมในเรื่องของการเงินก็เป็นสิ่งดีมากๆค่ะ อาจจะเขียนเป็นยันพลังตัวเลขชุด 4289 ก็ได้นะคะ เสริมในเรื่องของการเงิน 63 ก็เป็นยันพลังตัวเลขที่เสริมในเรื่องของโชคลาภนะคะ หรือไม่งั้นก็อย่างยันคาถานี้เป็นยันเศรษฐีนะคะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเสริมในเรื่องของการเงิน แล้วก็ พุทธคุณของแม่นางกวักแม่จะมีพุทธคุณเด่นในเรื่องของณเมตตานะคะณเมตตาเป็นที่มาของเงินค่ะ ก็เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เปลี่ยนในวันเกิด เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลนะคะ ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยและที่สำคัญของมงคลในกระเป๋าสตางค์นะคะ ใส่ที่เป็นพุทธคุณเกื้อหนุนค้ำคุณในเรื่องของการเงิน จะได้การเงินดีโชคลาภดีแบบปังๆเลยค่ะ